สวัสดีครับพบกับผมผมเจ North Fitness ครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อแอป Zwift Run กับลู่วิ่งไฟฟ้า Innova เก้าสามเก้า กันนะครับผมไปดูกันครับ รุ่น Innova เก้าสามเก้า นะครับผมมาพร้อมกับมอเตอร์ สามจุดห้า แรงม้าผมตัวสายพานผมมีความยาวถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรและความกว้างอยู่ที่ ห้าสิบ เซนติเมตรครับผมโดยรุ่น Innova เนี่ยตัวสายพานเขาจะมีความยาวเป็นพิเศษครับผมก็วิธีการเชื่อมต่อผมง่ายมากผมเพียงแค่กดปุ่ม เอ็ม ดี ดี เอส ที่หน้าจอผมเป็นการปล่อยสัญญาณบลูทูธเพื่อที่จะต่อแอปกับตัวโทรศัพท์มือถือนะครับผม
ถ้าคนที่เคยสมัครแล้วนะครับก็ทำการล็อกอินได้เลยแต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับเราก็ทำการสมัครใหม่นะครับ พอเราเข้ามาหน้านี้นะครับแอปจะถามหาบลูทูธนะครับเราก็กดอนุญาตไปนะครับ นะครับก็ดูมุมซ้ายบนนะครับก็จะมีบ่งบอกว่าสัญญาณบลูทูธเราได้เปิดแล้วนะครับถ้าเราทำการเชื่อมต่อกับลู่วิ่งของเราเนี่ยเราต้องเลือกเป็น Run Speed นะครับ ตามหาสัญญาณบลูทูธนะครับ กดเชื่อมต่อไปเลยโอเคครับหลังจากเราสร้างตัวละครเสร็จแล้ว เราก็ไปสนุกกับการออกกำลังกายกันได้เลย
เป็นไงบ้างครับผมการเชื่อมต่อของเราไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมเพียงเท่านี้ผมคุณก็สนุกกับการออกกำลังกายแล้วครับผมขอให้ทุกคนสนุกกับการออกกำลังกายกับลู่วิ่งไฟฟ้า North Fitness นะครับสวัสดีครับ